เทียนนะครับ เดี๋ยว ถ้าสมมุติว่ามันเอาไปจริงๆอ่ะมันเอาไปละลายแล้วก็แยกเชือกออกมาได้ครับมันจะเอาไปทำเทียนใหม่ได้ แล้วอันนี้พวกดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยครับ
คือพวกเศษกระดาษเนี้ยครับที่ว่ามันไม่ได้ใช้แล้วอย่างลอตเตอรี่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถเอามาแบบไม่สามารถทิ้งให้เป็นขยะได้ฮะเอามาทำเป็นพานจะดีกว่า
มันเป็นไฮโดรเจนกับเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิมทำให้เกิดควันขึ้นมา เกิดจากการทำปฏิกิริยาเคมี
แล้วทำไมถึงต้องให้มันมีควันด้วยครับ
มันจะได้เหมือนภูเขาไฟครับ
จะได้เหมือนภูเขาไฟ
ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะทำมาจากกระดาษ ซึ่งกระดาษเนี่ยคือมันหนูว่าจะทำแบบว่าเป็นองค์ประกอบที่สามารถแยกออกมาได้ ซึ่งเนี่ยพอเราใช้เสร็จปุ๊บอะเราจะแยกองค์ประกอบออกมาไปใช้ในงานส่วนอื่นได้อีก
พานไหว้ครูหนึ่งในสัญลักษณ์ของพิธีไหว้ครูที่สื่อให้เห็นถึงความเคารพของลูกศิษย์แน่นอนว่าถือเป็นประเพณีที่หลายโรงเรียนปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนรูปแบบการทำพานไหว้ครูก็เปลี่ยนไปตามมุมมองและมีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่เช่นกัน โดยเฉพาะวัสดุที่นำมาใช้ต้องเป็นมิตรกับโลกมากขึ้น ไหว้ครูปีนี้โรงเรียนเทพศิรินทร์เริ่มใช้คอนเซปต์ทำพานไหว้ครูแบบลดขยะและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง Zero Waste และพยายามให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาขยะในโรงเรียนผ่านการทำโครงการคัดแยกขยะและนำขยะอินทรีย์ไปดัดแปลงเป็นปุ๋ยรวมถึงการทำพานลดขยะแต่ความสำคัญของพิธีไหว้ครูก็ไม่ควรหายไป
ต้องให้เขาเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงแล้วค่อยๆอธิบายผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยรับรู้แล้วเรียนรู้ได้แล้วเราก็ให้เขาได้มีอิสระในความคิดเขาด้วยโดยเราให้คอนเซปต์อย่างนี้ครับว่าทำพานให้ออกมาในพิธีไหว้ครูให้สวยงามเหมาะสมแต่ที่สำคัญ สิ่งต่างๆที่อยู่ในพานเนี่ยน่าจะเอากลับไปใช้ประโยชน์ได้มันจะส่งผลต่อภาพรวมมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะโครงการ Zero Waste ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยนะครับได้ เป็นส่วนช่วยสำคัญในการที่จะสร้างสังคมที่เป็นสังคมที่น่าอยู่ต่อไปในอนาคต
หลังจากที่นักเรียนทำพานเสร็จแล้วจะต้องนำขยะทั้งหมดของแต่ละกลุ่มใส่ถุงมาชั่งกิโลซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมพบว่าโรงเรียนนี้มีขยะเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมทำพานถึง 84.5 กิโลกรัมยังไม่รวมถึงพานของนักเรียนที่ไม่ได้ร่วมแข่งขันก็อาจจะประมาณการได้ว่าโรงเรียนมีขยะราว 120 กิโลกรัม และหากคิดจากจำนวนโรงเรียนทั่วประเทศที่มีอยู่ราว 30,000 โรงเรียนและสถาบันอื่นๆอีก 170 แห่งที่มีการจัดพิธีไหว้ครูอาจมีขยะรวมกันราว 5 ล้านกิโลกรัมเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่ปริมาณขยะเท่านั้น แต่หากขยะจากพานไหว้ครูไม่ได้รับการคัดแยกอย่างถูกวิธี ซึ่งมีทั้งขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ขยะอินทรีย์ และขยะรีไซเคิล รวมไปถึงของแหลมคม ซึ่งเป็นอันตราย แต่เมื่อทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงประโยชน์ของขยะประเภทต่างๆแล้ว ก็หวังว่าปริมาณขยะมากมายเหล่านี้จะไม่ต้องกลายเป็นภาระต่อสภาพแวดล้อม เมธาวีทวีผล ไทยพีบีเอส รายงาน
น่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆเขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยน่าจะเหมือนที่อาจารย์ทรายบอกไว้แล้วค่ะ มันคงต้องใช้หลายๆวิชาเลยนะคะคุณผู้ชมกว่าจะได้พานที่น่ารักน่ารักมาสักหนึ่งพาน แต่เมื่อสักครู่นี้พอเป็นตัวเลขที่คุณเมธาวีพูด ค่อนข้างน่าตกใจสำหรับขยะที่เกิดขึ้นในวันไหว้ครูแบบนี้ โอ้โห มันจะพอๆกับช่วงเทศกาลลอยกระทงเลยก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ กิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับโครงการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย คือเขาไปแนะนำการทำประโยชน์เพื่อแยกขยะไม่ให้ขยะเนี่ยมันสูญเปล่าด้วยนะคะ เป็นการต่อยอดค่ะ เพื่อให้เทรนด์ของการทำพานแบบนี้รักโลกไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะ คุณวิกรมกัมปนาทธนทรซึ่งเป็นผู้อำนวยการโครงการธรรมศาสตร์ Fleet of Sustainable Development บอกกับทีมข่าวเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มทำโครงการรูปแบบนี้มาตั้งแต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปลี่ยนจากการทำพานพุ่มดอกไม้ มาเป็นพานพุ่มที่ใช้ประโยชน์ได้ในปี 2560 นะคะ ส่วนการรณรงค์ร่วมกับนักเรียนก็เพิ่งเริ่มเป็นปีแรกค่ะ ซึ่งย้ำเลยว่าพิธีการไหว้ครูเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้เด็กเห็นความสำคัญของครูได้แต่ชวนให้คิดด้วยว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคตามสมัย โดยเน้นการทำให้ปริมาณขยะมันลดลง และไม่ใช้วัสดุที่เกินความจำเป็นค่ะ
จริงๆแล้วกิจกรรมไหว้ครูเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานของประเทศไทย จะดีกว่าไหมถ้าเราจะเปลี่ยนจากการไหว้ครูโดยที่เราจะไหว้ครูโดยการสร้างขยะ เป็นการไหว้ครูลดขยะไปด้วยในขณะเดียวกันก็เป็นการสืบสานประเพณี รวมถึงวัสดุที่จากการไหว้ครูนำไปใช้ต่อยอด หรือนำไปก่อประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ รวมถึงก่อประโยชน์ให้กับสังคมได้นะครับในอนาคตอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักที่คิดว่าการศึกษาเราก็จะพัฒนาไปด้วย
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่อาจจะช่วยจุดไอเดียนะคะให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมๆกับลดปริมาณขยะไปได้ด้วย แต่ก็ไม่ได้ลดทอนความหมายหรือคุณค่าความสำคัญของพิธีไหว้ครูนะคะ ถ้าการจะชูเรื่องนี้เป็นมรดกโลกเนี่ยเรื่องของพิธีการไหว้ครูแบบนี้ เรื่องของเทรนด์สิ่งแวดล้อมโลกก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกัน การทำคู่ขนานกันไปแบบนี้ มีผลดีด้วยนะกับประเทศไทยแล้วก็กับเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ